สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวประเทศไทยทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม ห่างหายกันไปนานเลยนะ เราไม่ได้เจอกันมากี่ปีละ ไหนขอนับหน่อยสิ 1 2 3 4 5 6 7 โอ้ เราไม่ได้เจอกันมา7ปีแล้วนะฮะ ว่าเขาไปนั่น เอาความจริง เราไม่ได้เจอกันมาประมาณ7เดือนละ นับตั้งแต่ลงคลิปครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม ใครติดตามช่องผม จำได้ใช่ไหมลงคลิปครั้งสุดท้ายน่าจะเดือนพฤษภาคม อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกม แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆพี่น้องชาวฟาร์ม FC Farm FC Farm ประเทศไทยได้รับรู้กันว่าตอนนี้นะครับ Farming Simulator 19 เนี่ยเขากำลังจะปล่อยแพ็กเสริมใหม่มา วันนี้ผมก็เลยจะมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบ <coughs> ใครอยากเล่น ใครกำลังรอแพ็กเสริมใหม่ ใครกำลังรอสิ่งใหม่ๆก็เนี่ยครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะขอเข้าเว็บไปดูนะ เข้า Steam อ่ะ อยู่นี่ครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ นี่ครับแพ็กเสริมใหม่ ตัวนี้ครับ แพ็กเสริมใหม่ของ Farming Simulator 19 เนี่ย แพ็กเสริมอันนี้มีชื่อว่า Alpine Farming Expansion นะครับ แต่ถ้าจะ ออกเสียงแบบสำเนียงฝรั่งก็ต้องออกเสียงประมาณนี้ฮะ Alpine Farming Expansion โอ้อย่าพูดเลยดีกว่า อายคน <laughs> ว่า อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ stop วิดีโอไว้ก่อนนะ กลัวโดน strike นะ ผมไม่ จริงๆแล้ววันนี้แค่มาแจ้งข่าว จริงๆแล้วผมอยากจะเปิดวิดีโอให้ดูด้วยนะเนี่ย วิดีโอตัวอย่างเดี๋ยว ผมอยากจะเปิดวิดีโอตัวอย่างให้ดูด้วย แต่คราวนี้เนี่ย ผมกลัวว่ามันจะ strike ที่ช่องก็คือว่าการทำช่อง YouTube เนี่ย ถ้าเราเอาวิดีโอของคนอื่นมาเปิดเนี่ย เดี๋ยวเราจะโดนกด strike แล้วช่องมันจะมีปัญหา แต่วันนี้ก็เลยแบบขอมาพูดปากเปล่าแล้วกัน อ่ะ ดูรูปไปแล้วกัน ดูรูป ดูรูปนะ หวังว่าดูรูปคงจะไม่โดนอะไรนะ คงจะไม่โดนอะไรสักอย่างนะ คงไม่โดนนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ถ้าให้ดูจากรูปน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เครื่องอัดก้อน เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการอัดก้อน การทำหญ้าอัดก้อนหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วมันกลมๆไง น่าจะนะ น่าจะ แบบ ผมก็ยังไม่รู้นะ พี่ก็ยังไม่รู้ว่า DLC ตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร แต่คือเราก็มาดูพร้อมกัน เรามาดูพร้อมกัน นะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเกี่ยวกับอัดก้อนหญ้าให้เป็นก้อนกลมๆ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เหรอ อันนี้มันอะไรเนี่ย ปั๊มน้ำมันเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ปั๊มครับ รถคันใหม่หรือเปล่า น่าจะเป็นรถใหม่ เราไปโฟกัสที่ปั๊มน้ำมัน <laughs> โอเคครับ น่าจะเป็นรถใหม่ รถใหม่เพิ่มเข้ามา1คัน อ๋อ มีที่ตัดหญ้าแบบนี้ด้วย เฮ้ย แจ๋วว่ะ ใช่ไหม ที่ตัดหญ้าไหม น่าจะนะ เพราะว่าเนี่ย ตรงนี้เป็นต้นหญ้าใช่ไหม อ่ะ ทุกคนดูเหมือนผมนะ <coughs> ทุกคนดูตามผมนะ ตรงนี้เป็นต้นหญ้าใช่ไหมเนี่ย เป็นต้นต้นต้น ส่วนด้านหลังเนี่ยมันเป็นเศษหญ้าที่มันแบบกองรวมๆกันอะ เห็นไหม ตรงนี้เป็นเศษหญ้า ตรงนี้เป็นต้นหญ้า ไอ้นี้ก็น่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะ ถ้าให้ผมเดานะ จากเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเราต้องมานั่งขับรถใช่ไหม นั่งขับรถแทรกเตอร์ นั่งขับรถตัดหญ้า ถ้าใครเล่นตั้งแต่ฟาร์ม 13 ฟาร์ม 15 ฟาร์ม 17 จนมาถึงภาคล่าสุดก็คือ Farming Simulator 19 เนี่ย ทุกคนจะคุ้นเคยกับการนั่งขับรถตัดหญ้า แต่แพ็กเสริมอันนี้เนี่ย มันมีเครื่องมือตัดหญ้ามาให้เลยนะ ต่อไปครับ แมปใหม่หรือเปล่า น่าจะเป็นแบบใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นรูปทิวทัศน์หรือเปล่า เดี๋ยวไม่แน่ใจ เดี๋ยววันที่รีวิวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดให้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตัดหญ้านะฮะ อ่ะ มีแค่นี้เหรอรูป มีประมาณ5รูป 1 2 3 4 5 มีประมาณ5รูปนะ ราคา คราวนี้มาคุยราคา ราคาก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะ 400 กว่าบาท อันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะ ก็แค่มาแจ้งข่าวให้ทราบ ราคาก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสเปค <coughs> น้องๆ หนูๆ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนมีคอมพิวเตอร์ มีโน้ตบุ๊ก หรือมี MacBook อะไรก็ตาม ก็ถ้าอยากรู้ว่าเล่นได้ไหม ก็มาดูสเปคเทียบกันตรงนี้นะครับเนี่ย ใช้แรม 4 กิก ใช้ Core i5 นะฮะ Core i3 สเปคขั้นต่ำก็คือ i3 นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ส่วนใครใช้ AMD ก็มาเทียบรุ่นเอานะครับ การ์ดจอก็ใช้ GTX 650 นะครับ แล้วคราวนี้มาดูครับ วันเปิดตัว <coughs> คือตอนนี้เนี่ย แพ็กเสริมอันนี้เนี่ยเขาวางขายแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้เล่น ก็คือเขาให้เรา pre-order ก็คือซื้อล่วงหน้านั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า ตัวพี่เองเนี่ย พี่สนับสนุนเกมแท้นะครับ พี่ไม่ได้ใช้เกมเถื่อน พี่ขอบอกน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับว่า เกมทุกเกมที่ผมลงในช่องเนี่ยเป็นเกมแท้หมด นะ แล้วผมก็ซื้อหมดเนี่ยผมก็ซื้อจากเว็บ Steam เนี่ย นะครับ ดังนั้นถ้ามาขอโหลดเถื่อน มาขอลิงก์โหลดฟรี มาขอลิงก์โหลดเถื่อน อันนี้ผมไม่มีให้นะครับ ไปขอจากช่องอื่นเอา เอาละ 13 พฤศจิกายน คือวันเปิดตัว ให้เล่นพร้อมกันทั่วโลกนะครับ <coughs> เอาละและนี่ก็คือการมาแจ้งข่าวให้น้องๆทุกคนทราบนะครับว่า Farming Simulator 19 เนี่ยกำลังจะมีแพ็กเสริมใหม่ออกมา ก็นะ ผมอาจจะลงคลิป ช้าหน่อยก็คือ 13 พฤศจิกา เขาเปิดให้เล่น แต่ว่าพี่เนี่ย อาจจะทำคลิปช้าหน่อยก็คือวันที่ 15-16 อาจจะปล่อยคลิปออกมา เพราะว่าพี่อาจจะต้องไปดูข้อมูล แล้วก็ไปดูรายละเอียดจากเว็บ แล้วก็จากยูทูบเบอร์คนอื่น แล้วก็ไปดูข้อมูลจาก เพื่อนๆในกลุ่มว่ามันมีข้อมูล เอ้ย มันมีลูกเล่น มันมีอะไรเพิ่มมาใหม่ให้ในแพ็กเสริมนี้ นะครับ ถ้าใครอยากติดตามชมคลิปรีวิวแพ็กเสริมอันนี้ก็รอกันได้นะครับ อ่ะ เอาละ ก็ นะ ช่วงนี้พี่ก็ขอยอมรับความจริงว่าหายไปนานจริง หายไปตั้ง 6-7 เดือนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปต่อ พอดีว่า ตัวพี่เองเนี่ย พอดีว่า มีเรื่องบางอย่างต้องไปเคลียร์ ก็คือมีเรื่องบางอย่างต้องทำอ่ะ ขอพูดตามตรงนะ คือมีเรื่องบางอย่างต้องทำก่อน เพราะว่า คือบางทีก็นะ คนเราก็มีธุระ มีอะไรของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ก็ขอให้น้องๆทุกคนคงเข้าใจนะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ติดตาม ผลงานของตัวพี่มาโดยตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้จากทางช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย สำหรับวันนี้ตัวพี่ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ